สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ ในสนามฝึกซ้อมที่ประเทศออสเตรเลียในวันที่ 3 นะครับ ดูบรรยากาศแล้วก็รวบรวมบรรยากาศสำหรับแฟนพญาหงส์มัจจุราชให้แฟนคลับดูนะครับสำหรับแฟนคลับพญามัจจุราชโมทอยากคุย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนั่ง พักผ่อนสบายๆนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ นั่งจิบกาแฟพักผ่อนสบายใจ นักเตะทุกคนมีความสุขนะครับในการพักผ่อนที่ออสเตรีย
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky. But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard. You surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky.